โอ้โอ้ไม่นะซอมบี้อย่าฆ่าผมเลยผมก็ละโอ้ ฮู้ โชคดีมีโทเทมพอดีเลย โย่แล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็กำลังจะกลับมารีวิว mod อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับตัวของ mod นี้นะครับก็การตายของคุณเนี่ยจะเป็นการตายที่สนุกขึ้นนั่นเองนะครับผมถามว่าการตายมันสนุกยังไง เดี๋ยวเราก็รู้เองนั่นเองนะครับท่านผู้ชม มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งสำหรับตัวของ mod นี้ผมจะต้องจำแนกไอตัวของโทเทมเนี่ยแยกเป็น สอง ประเภทนะครับนั่นก็คือฝั่งซ้ายเป็นประเภทที่มี buff และฝั่งขวามันมีแบบเสกนู่นเสกนี่อะไรเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะ bug อยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่แน่ใจว่าแบบเออมันผิดพลาดหรือว่าเล่นผิดยังไงนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองแล้วก็อ่านตามตัวของ document ที่ทางผู้สร้างเขาแปะไว้ มันไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้สร้างเขาเขียนไว้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมมาแต่ว่าเรามาดูสีอันแรกดีกว่านะครับ อันนี้คือตรงปกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวของ Teleporting Totem of Undying นะครับ ฮู้อ่านชื่อแล้วมันรู้สึกฟินยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมชื่ออย่างยาวเลย ทีนี้นะครับถามว่าไอ้ตัวของโทเทมนี้มาทำอะไรได้นะครับ ผมจะขออนุญาต game mode Survival กันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองนะครับผมเอฟเฟกต์ give อ่า Filllykung แล้วก็ตัวของเอ่อ Minecraft Instant Damage Instant Damage สักหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าทีนี้นะครับตัวของวิธีการใช้โทเทมมันเหมือนไหมครับปกติเลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกก็คือถือไว้ที่มือข้างซ้ายนะครับ หรือกดปุ่ม F เฉยๆนะครับ แล้วทีนี้เวลาถืออยู่แล้วเราตายนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมจะปรับเป็น หนึ่งร้อย แล้วกันอ่ะสิบปึ๊บ แล้วมันก็จะทำการ teleport ตัวผมเนี่ยกลับมาอยู่ที่จุด spawn ของผม ซึ่งจุด spawn ของผมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วมันถอยหลังกลับไปตรงนี้ใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าทีนี้อันที่สองนะครับก็คือตัวของ Ghastly Totem นะครับ ซึ่งสำหรับตัวของ Ghastly นะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราตายนะครับ มันก็จะทำการให้ buff ตัวของ เอ slow falling กับ levitation สอง กับเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเบียดผมขอตายแป๊บนึงนะครับนี่โอเค กลับมาแล้วนะครับ ต่อไปอันที่สามครับนั่นก็คือตัวของ Skeletal Totem of Undying นะครับถามว่าตัวของ Skeletal อันนี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับ เวลาเราตายนะครับผมเราก็จะได้ buff เพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมี Speed Absorption Regeneration แล้วก็ Sniper นะครับถามว่า Sniper มันคืออะไร มันคือการที่ทำให้เราเนี่ยยิงธนูได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่า buff มีแค่แบบแค่นี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือตัวของ Tentacle Totem of Undying อ่ะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ โดยที่ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเสก skeleton ไว้เตรียมตัวกันก่อนนั่นเองนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมไปไปตายในป่านะครับ รอบนี้อ่าเดี๋ยวผมเสก skeleton ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการฆ่าตัวตายนะครับผมก็จะเห็นนะครับว่าผมตายแล้ว แล้วก็มี buff อะไรเพิ่มพวกแบบ conduit แล้วก็ตัวของ cephalopod ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับตัวของ cephalopod ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่ามันคือ buff ที่ทำให้ตัวของ monster นะครับ มันทำการติดบอร์ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะสี slowness ด้วยนะครับ ทีนี้อ่าต่อไปอันที่มี bug นะครับ ก็คือตัวของผึ้งนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราตายแล้วนะครับ มันจะมีเหมือนผึ้งเนี่ยเสกออกมาให้เราแล้วก็มาสู้ร่วมกับเราด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ทีนี้ผมได้ลองแล้วแล้วมันก็คือมันไม่มีผึ้งออกมานั่นเองนะผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นอันนึงที่ไม่ตรงปกนั่นเองนะครับผม ต่อไป Rotten Totem of Undying นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเสกซอมบี้ด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเราตายแล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อความรวดเร็วผมฆ่าตัวตายเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่เห็นว่ามันจะมีซอมบี้เสกมาเป็นพวกผมด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกตรงปกตรงปกนะครับนั่นก็คือไอตัวของอันนี้ครับผม เวลาเราตายนะครับ เราจะได้ตัวของ buff poison absorption แล้วก็ตัวของอันนี้ครับ more more totem สักอย่างนะครับ ชื่อยาวๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือเรื่องของอันนี้ครับ เมื่อผมกลับไป game mode survival นะอ่ะ survival กันก่อน แล้วผมปายาพิษใส่ผมนะครับ ผมเนี่ยจะได้รับฮิวเมื่อต่อเมื่อไอตัวของยาพิษอ่ะมันทำงานเท่านั้นนั่นเองนะครับ ถ้าผมได้แบบ instant heal อ่ะมันจะสลับ buff กันนั่นเองนะผมก็คือเลือดเลือดผมจะลดแทนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมปิดฝนก่อนโหน่ารำคาญมากเลยครับเวลาฝนตกเนี่ย แต่ก็ปกติรีวิว mod ของผมอะเนาะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่ะทีนี้นะครับเมื่อผมได้แบบไม่ได้รับไอ้ poison เนี่ยเลือดผมก็จะลดแบบปกติแล้วนั่นเองนะผมแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของ explosive totem of undying นะครับ อันนี้เขาบอกไว้ว่าถ้าผมตายถ้าผมตายนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะตายให้ดูแล้วกันนะครับ ตายต่อหน้านี่เลยนะครับผมอ่ะยิงผมเลยเออนั่นแหละครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรขึ้นมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็น bug ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอผู้สร้างเขาได้ระบุไว้อีกทีนะครับผมโอ้โหธนูเต็มตัวเลยเว้ย <laughs> โอ้โหโดนยิงพลขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ก็นะครับผมก็สำหรับเจ้าของเนื้อหาวันนี้จริงๆ ก็มีเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกโทเทมนะครับอ่ะทุกโทเทมมันสามารถ craft ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับอ่ะอย่างอันนี้ผมก็ลองเปิดให้ดูเอ้ยที่จริงผมเปิดลากออกมาให้ดูเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้เห็นกันก่อนนะครับ ว่ามันสามารถ craft ได้กันจริงๆนะครับผมนะครับก็คือทุกโทเทมเนี่ยสามารถ craft ได้ปกตินะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับ คุณต้องมีตัวของ Totem of Undying ปกติของ Minecraft กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะสร้างไอ้พวกนี้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ ก็จริงๆหมดเนื้อหาเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบเหมือนเดิมครับ กดไลค์กด sub แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบคนไหนที่แบบเฮ้ยอยากตายว่ะเขาจะได้ตายแบบสนุกสนุกขึ้นยังไงล่ะนะครับผม ก็สำหรับตัวของเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็จริงๆก็หมดเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกลับมาดูคลิปกันด้วยนะครับพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้านะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้านะครับ สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ